สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาแบ่งปันวิธีพับเหรียญโปรยทานเป็น รูปแบบนี้นะ ด้านข้าง ด้านข้าง นี่ด้านหน้า ด้านบน ด้านล่าง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า วิธีทำก็ง่ายๆเลย เราจะเริ่มจากอุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์มี เหรียญ1 บาท แล้วก็กระดิ่งด้วย ริบบิ้น เป็นริบบิ้นพิมพ์ลายนะ หน้าตาแบบนี้ นี่นะ ริบบิ้นกับอุปกรณ์เพจเราไม่ได้ขายนะ เพื่อนอยากได้เพื่อนก็แคปไปถามแม่ค้าเอาเองเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เริ่มจากตัดริบบิ้นก่อน ริบบิ้นจะมีทั้งหมด2ขนาด จะเริ่มจากเส้นยาวก่อน เส้นยาวใช้ริบบิ้นเบอร์2 ความยาว 12 นิ้ว ใช้ทั้งหมด2เส้น เส้นสั้นใช้ริบบิ้นเบอร์2 ความยาว 8 นิ้ว ใช้ทั้งหมด 8 เส้น จะเริ่มจากเส้นยาวก่อน เส้นยาว ตามด้วยเส้นสั้น คล้องเข้าไป เส้นยาว เส้นสั้น โอ้ย แบบนี้นะ ดึงให้ชิด เราจะสานแนวนอน เหมือนเดิม นี่เราเคยสอนไปหลายครั้งแล้ว เส้นยาวด้านล่างเปิดขึ้น เส้นยาวด้านบนดึงออกมานิดหน่อย เส้นสั้นคล้องเข้าไป ปล่อยเส้นยาว ด้านบน <coughs> ด้านล่าง ทำเหมือนเดิมไปเรื่อยๆ แบบนี้นะ นี่แล้วก็ดึงขวาซ้ายดึงพร้อมกัน แบบนี้ แล้วก็หมุน1ครั้ง ก็จะจับเส้นบน กับด้านล่างโค้งเข้าหากัน แบบนี้ นี่นะ แล้วก็สอดเก็บด้านบนด้านล่าง ทั้งหมด2รอบ เดี๋ยว สอดไม่หมด แบบนี้นะ แล้วก็ดึงให้เขาชิดกันนั่นเอง ทีนี้เราก็จะ มาเริ่มด้านบนกัน ด้านบนจะมีทั้งหมด4เส้น จับเส้นด้านขวามือ พาดข้ามไปทางด้านซ้าย1เส้นเอา1เส้นแบบนี้นะจับไว้ก่อน เส้นด้านล่างพาดขึ้นด้านบน จับไว้ก่อนด้านล่างพาดขึ้นด้านบนจับไว้ก่อน เหลือ1เส้นสุดท้ายสอดขึ้น นี้ แล้วก็ดึง ให้เขาชิดกันนั่นเอง นี่เราก็จะ ริบบิ้นจะมีอยู่2เส้นเราจะถอยเส้นด้านบนคือ ถอยเส้นด้านบนกลับ <laughs> ถอยกลับแล้วแล้วก็วางเหรียญ1บาทลงไป ริบบิ้นจะเป็นแบบนี้นะมันอาจจะ ดูวุ่นวายไปหน่อย แบบนี้เราก็วางเหรียญลงไป พับเส้นบนลงมาด้านล่าง ขวาไปซ้าย ล่างขึ้นบน ซ้ายสอด เหรียญจะใส่ทีหลังก็ได้นะถ้าเพื่อนไม่ใส่ขั้นตอนนี้ ใส่พร้อมกระดิ่งก็ได้ พลิกกลับ <coughs> ใส่กระดิ่งเข้าไปเลยเนี่ยเราจะใส่พร้อมกันกับขั้นตอนนี้ก็ได้ ทีนี้เราก็ ทำเหมือนเดิม ด้านบนจะมี4เส้น นี่นะ จับขวา จับ1เส้นด้านขวาพาดข้ามไปทางด้านซ้าย1เส้น ด้านล่างพาดขึ้นด้านบน ล่างพาดขึ้นด้านบน เส้นสุดท้าย จะสอด ขึ้นแบบนี้ ง่ายๆ ทีนี้เราก็จะสอดเก็บ ก็ ทำทีละฝั่งเนาะถ้าเพื่อนยังทำไม่เป็นทำทีละฝั่งทำทีละขั้นตอนอย่าลัดขั้นตอนเนาะ เก็บด้านบนก่อน ไม่เอ่ย ด้านล่างด้วย ไม่เอ่ยเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็ดึงขวาซ้ายดึงพร้อมกันขวาซ้ายดึงพร้อมกัน ด้านข้างด้วย ตัดปลายที่เหลือทิ้ง ริบบิ้นเราบอกเกินอยู่แล้วเพื่อไม่ต้องปรับขึ้นนะ ทีนี้เราจะมาตกแต่งตรงนี้กัน ด้านบน วิธีทำก็ไม่ยาก อันนี้เป็นดิ้นกลมเส้นใหญ่นะ สีสันแล้วแต่เพื่อนเลย ตอนที่เราใช้งานเราไม่ต้องตัดออกมาแบบนี้นะใช้แบบทั้งม้วนเลยอะใหญ่ๆเลยอะ ไม่ต้องตัด ลูกปัด3 มิล โอ้ยดู อันนี้เป็นด้าย ตรงปลายใช้กาวทาเวลาเราร้อยลูกปัดเราจะได้ร้อยง่ายๆเนาะอันนี้เป็นเลื่อมพัดเลื่อมโบพูดผิด เราก็จะร้อยอันนี้เข้าไปก่อน นี่นะ นี่ ใส่ อันนี้ใส่ดิ้นเข้าไปแบบนี้ อย่าลืมนะดิ้นไม่ต้องตัดถ้าเพื่อนจะทำจริงๆอะ แบบนี้นะแล้วก็ดึงให้มันลอดผ่านเดี๋ยวนะ เปลี่ยนฝั่งก่อน ดึงลอดผ่านแบบนี้ เอาด้ายออก ทีนี้เราจะ ดึงเส้นฝั่งที่ยาวขึ้น เห็นไหมตรงนี้มันจะพับ ตรงนี้มันจะพับ ดึงกลับ แบบนี้ ให้มันเสมอกันกับตรงนี้ แล้วก็ปรับตรงนี้มันจะสามารถปรับเลื่อนได้ เห็นไหมแบบเนี้ย อันนี้คือเหตุผลที่เราบอกว่าไม่ต้องตัดคือเราใช้เส้นเดียวยาวๆไปเลย แล้วก็วัดไปประมาณ4 มิล4 เส้น นี่นะ4 เส้น คือถ้าเพื่อนอยากได้เส้นสายยาวๆก็ปรับขึ้นอีกได้ เดี๋ยวนะ พอเราได้4 เซนแล้วใช่ไหมเราก็ใช้กาว B7000 แตะกาวนิดนึง เพื่อไม่ให้ลูกปัดมันเลื่อนหลุดนั่นเอง นี่เนาะแล้วก็ ใช้กรรไกรตัด ส่วนที่เกินทิ้งไว้แล้วก็ เลื่อนลงมานิดนึง จะได้แบบนี้นะ กาวติดมือ ทีนี้เราก็จะ ติด พับขึ้น เอาด้านไหนก็ได้ที่เพื่อนถูกใจนั่นแหละชอบด้านไหนก็เอาด้านนั้นขึ้น ไหนจะเป็นแบบนี้นะ ตอนติดเราแนะนำให้ใช้กาว B7000 นะอันนี้ แต่ว่าวันนี้เราขอใช้ปืนกาวเพราะว่ามันจะได้แห้งเร็วๆเนาะ แล้วก็แตะไว้หนึ่งหยด กาวหนึ่งหยดไปตรงนี้ ติดตรงกลาง ของเราจะติดแนวขวางแบบนี้นะมันจะเป็นแบบนี้ด้านข้างเนาะแต่ถ้าเพื่อนอยากได้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็ได้เหมือนกันแต่เราไม่ชอบเราลองแล้วไม่สวยอ่ะ ก็เลยเอาแบบด้านขวางนี้เนาะ อันนี้แล้วแต่นะ แล้วแต่ชอบเลย ด้านบนเราก็ แทกกาวอีกนิดนึง อันนี้เพื่อความรวดเร็วเราใช้ปืนกาวนะแต่ถ้าเพื่อนใช้ปืนกาวเราไม่แนะนำนะเพราะว่าเลื่อมกับ ปืนกาวมันติดได้แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็หลุด เราแนะนำให้ใช้กาว B7000 ดีกว่า ติดทน แต่แห้งช้าหน่อย อาจจะไม่ทันใจ เสร็จแล้วเรียบร้อยเห็นไหมรอให้เขาแห้งสักพักหนึ่ง ก็วิธีทำง่ายๆเลยนี่แบบนี้ เพื่อนๆก็ลองทำกันดูนะเผื่อชอบ ไปแล้ว